สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา 7:20 นะคะ คือเรา มีคอร์สที่โรงเรียนไว้ที่เมืองมิลานนะคะ ตื่นแต่ 6:30 ตอนนี้ก็มารอรถไฟนะคะ ที่เมืองมันเดโล รอรถไฟอีกประมาณ 5 นาที ตอนนี้รถเบรกที่เมืองเลโก้นะคะ ก่อนที่จะไปมิลาน แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยอยู่บนรถ ไม่แน่ใจว่าเราต้องไปเปลี่ยนรถหรือเปล่านะ เดี๋ยว น่าจะรอสักพักหนึ่ง ถึงมิลานแล้วนะคะ บรรยากาศเมืองมิลาน เรากำลังตามหาโรงแรมเราอยู่นะคะ โรงแรมที่เขาใช้ในการจัดสถานที่ ในการ training 2 วันนะคะ อันนี้คือมิลานนะคะ ช่วงเช้าๆ ตอนนี้9โมงเช้าแล้วสายแล้วนะคะ จริงๆเรียน9โมงเช้าแต่เนื่องด้วยว่า รถ สายนะคะ รถสายเดี๋ยวเราก็ต้องตามหาโรงแรมเรานะคะ นี่ค่ะกระเป๋าสัมภาระเราข้อดีนะคะ ล้อใหญ่เบาลากง่าย ไม่เหมือนกระเป๋าสัมภาระทั่วไป เดี๋ยวนะคะ เราต้องไปอีกฝั่ง วิ่ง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 นะคะ เพราะว่าเราสายแล้วนะคะ มาวันแรกก็สายเลย แต่นึกได้ว่า สถานีรถไฟแล้วก็โรงแรมนี้ห่างกัน ประมาณเกือบ2 กิโลนะคะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะถึงแล้วนะคะ โฮเทลลอมบาเรียถึงแล้ว เดี๋ยวนะคะ ต้องเข้าทางไหนพอดีวิ่งมาแล้วก็ สายไปเกือบ10 นาทีนะคะ ก็ไม่มี reception นะคะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าป้ายอยู่ตรงนี้ เรียนกับครูอยู่ไหนกันหมด ไม่มีใครเลย ยังไงดีเรามาถูกที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สรุปต้องมาโรงแรมใหม่นะคะ อยู่ข้างล่าง
La funzione, mentre il quarto chakra, che in realtà è un mondo a sé, questo è una connessione secco, che è quello che abbiamo scelto per fare a voi, urinaria, che sono due che scendono qua così, quindi si tratteranno questi meridiani. Poi dietro c'è il continuo, quindi la vescica urinaria che va verso il basso. Poi qui abbiamo la vescica biliare che va sempre dall'alto verso il basso, quindi sono direzioni che dovete principalmente memorizzare.
พักเบรกนะคะ ที่โรงแรมลอมบาร์เดีย บรรยากาศโรงแรมถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะคะ เพราะว่าคนเยอะ Reception นะคะ ชุดนะ
No, io parlare con la ragazza che vuole parlare inglese.
เอม Academy
Zuliani, non c'è.
Poi noi due non eravamo neanche iscritti sulla lista.
Sono arrivato tanti Agnese ha detto la solita.
No, perché ho anche quello, ho anche
Allora, attenta alla lista della spesa, pietre piccole e anche se fossero grandi così ma piatte come vi consigliavo prima, comunque il bordo è molto più sottile e potete lavorare anche con quelle. Quindi si parte dal centro della <laughs> Scusami, non ho le distanze troppo basso. Ok, quindi si parte da qua e si fanno questi movimenti lenti. Quindi c'è un raccoglimento dello stress, diciamo così, e lo scarico sulla zona delle orecchie, sulla parte centrale delle orecchie. Facciamo così, fai una roba così, rotatoria. Dopo oggi vediamo insieme, così lo perfezioniamo questo testo. E poi svuotamento, che anche questo sempre laterale, però passo l'altra
เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะคะ จะมีการ train นวด
Dato voi.
Dobbiamo mettere anche il
Anche il lettino lo mettiamo per
Quella della tradizione.
Ah, eccolo il lettino.
Grazie.
Bello questo.
Grazie.
เบรกทานข้าวเที่ยงนะคะ
Io direi speck e Mi scusi, mi scusi.
เพื่อนร่วมเรียนกับครู
Ciao, già messa qua. La salvietta non c'è.
Bellino, dai.
<laughs> Rilassare, adesso stanca. La mia.
Stanca adesso.
Sì.
Brava, brava lei.
Sto facendo il video.
Le difficoltà, insomma, non ci sono difficoltà.
วันนี้ train วันแรกนะคะ ผ่านไปด้วยดีค่ะ เรามีปัญหาเรื่องของภาษานะคะ จริงๆเราเรียนแค่ A1 ภาษาอิตาเลียน แล้วก็ครูพูดเร็วมาก แล้วก็เพื่อนร่วมคลาสเนี่ยเขาก็พูดแต่ภาษาอิตาเลียน แต่ดีที่ว่าเราเข้าใจเรื่องของการนวดนะคะ ทักษะเราก็พอมีบ้าง เพราะว่าเราเรียนนวดไทยนวด น้ำมันมาก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยเรานวดตามเส้นไทยนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ถือว่ายากเพียงแต่ว่ามันจะเป็นเทคนิคนิดหน่อยที่ครูเอามาเสริม เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปที่สถานีรถไฟนะคะ ซึ่งจะต้องใช้เวลาในการเดินประมาณ 20-30 นาทีเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟกลับบ้านกลับมันเดโลนะคะ อากาศก็ยิ่งหนาวๆ Ciao. Sì. Anche questo? Sì?
Ok.
Grazie. ถึงสถานีรถไฟแล้วนะ เดินมาประมาณ 25 นาที โอเค ไปขึ้นรถไฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ รถไฟกับมันเดโลของเรานะคะ ลงจากรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา เกือบ 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ค่ะขากลับนะคะ นี่ค่ะ ถอยมอเตอร์ไซค์มานะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวเป็นว่ากลับบ้านแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลย สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เป็นเช้าวันที่2ของการ train ที่ เมืองมิลานนะคะ แล้วตอนนี้ก็ เช้ามากนะ ที่สถานีรถไฟไม่มีใครเลย นะคะ ตื่นตั้งแต่ 6:30 แล้วตอนนี้ก็ 7:20 นะคะ มารอรถไฟ 7:30 เดี๋ยวเราต้องใช้เวลา1ชั่วโมง ไปถึงมิลานนะคะ จริงๆ เราจะต้องไปลงที่เมืองเลโก้ก่อน จากนี่ไปเมืองเลโก้ก็ใช้เวลาประมาณ10นาที แล้วก็อีก50นาทีจากเลโก้ไปมิลาน แล้วก็ต้องเดินอีกตามเคยนะคะ ตอนนี้หนาวมาก ไม่มีใครเลยนะคะบนรถ เปลี่ยนรถรอรถอีกแล้วนะคะ ลงจากรถไฟแล้วนะคะ และเวลาก็เกือบ 9 โมงเช้า เดี๋ยวตอนนี้เรา เดินไปที่ เราเรียนนวดนะคะ เป็นวันที่2 ต้องใช้เวลาอีกประมาณ น่าจะ20นาทีนะคะ วันที่2การเทรนนะคะ เดี๋ยวเราลงไปเรียนแล้วนะคะ สายอีกแล้วเพราะว่าเดินไกล
Magari per quello, per quelle sì.
Sì, magari sì.
Vabbè, ma noi iniziamo, eh. È che aspettavo una Monica e essenze asiatiche anche, c'è lo zenzero, c'è.
Tu usi queste qua piatte?
Sì.
Ma ti trovi sempre?
Queste no.
No, nel senso che avevi detto che quell'altra riesci bene.
No, secondo me si scarica prima il calore con queste.
Con quelle.
Ieri che ho sentito, perché le prendete ancora male.
Mio amico
È una sensazione.
Un'ora di
No, non devi mettere sulle gambe, devi mettere sulla schiena, non si scalda.
Uno dopo l'altro. È proprio un'ora e mezza.
Figurati, non è neanche italiano. Cos'è, cos'è?
ครูใส่น้ำกับ Essence
Come olio da massaggio.
โอ้ย กับ Essence
Olio 31.
Questi si chiamano, se li trovi tu.
Tu li usi?
Terracotta riesco a fare tutto, perché io con la piastra di terracotta scaldo le hot stone, i petali, le canne da bambù, cioè scaldo tutto, quindi non mi serve acqua, sgocciolo, porto giù, se non ho l'acqua me vado su. E invece quelle di, c'è scritto, quelle di Manuela, c'è scritto che c'è anche in sì.
Tutte energie.
Sì, è vero.
Mi sto spogliando.
La pulisci ogni tanto.
Guardate tutti.
Da poco ce l'ho.
นวดเพื่อนที่เรียนไปด้วยแล้วค่ะ1คน ตอนนี้พักเที่ยงแล้วนะคะ
È lui che ha preso la scogliera di Milano.
Yeah. He's very.
Oh, grazie, grazie.
Prego.
อิ่มแล้วนะคะ รอเพื่อน ที่เรียนด้วยกันจ่ายไป 12 ยูโรนะคะ ค่ามื้อเที่ยง เรซันมูลินดิมิลาน กลับมาเรียนภาคบ่ายนะคะ เตียงเราทำไว้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ training วันที่2เรียบร้อย คอร์สนี้จบไปด้วยดีนะคะ ส่วนราคาคอร์สนะคะก็ 260 ยูโรนี่คือไม่รวมอาหารไม่รวมเครื่องดื่ม ใช้เวลา 2 วันนะคะ 2 วันเต็มคือเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ได้รับใบประกาศด้วยนะคะ ส่วนใบประกาศนั้นน่าจะประมาณอาทิตย์ถึง 3 อาทิตย์เดี๋ยวค่อยมา ตอนนี้นะคะ เหนื่อย เหนื่อยกับการ train แล้วกลับบ้านแล้วค่ะ